สวัสดีครับผม ผมมาพอกันตอนแรงๆครับ อยู่กับผักกับหญ้าคือเก่าครับวันนี้พามาเบิ่งต้นขึ้นช่ายครับ นี่ครับ ต้นขึ้นช่ายนะครับ เริ่มเจริญเติบโตแล้วครับ นี่ครับ สิบห้า สิบห้าหลุมครับ อ่ากล่องหนึ่งก็ สิบห้าหลุม สามแถวนะครับ แถวละห้าหลุม กำลังงามครับพี่น้อง แม่นเบิดเลยครับมองไปแถวที่สอง อ่าเป็นขึ้นฉายเบิดเลยนะครับ มองไปกำลังกินข้าวกินน้ำกันอยู่นะครับ แต่ว่าผมแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ผมมีสัตว์ก้อนหมูครับ ฝากกินฝ้าแล้ว กินแล้วก็จะเรามานั่งนี่แหละครับ เก็บคลิปให้เบิ้งนี่แหละครับ เมื่อนี้ก็ได้เก็บแล้วนะครับเห็นบางๆนะครับที่มองไปนะครับ เก็บผัก เนี่ยไปอาจจะโวโวนะครับ ก็มี คนป่วยนะครับเพิ่นกลับบ้านไปนะครับเพิ่นก็ซื้อกลับบ้านนะครับ ก็ซื้อไปนะครับ หลายท่านอยู่ครับมื้อนี้กลับบ้านหลายท่านก็ซื้อไป ตอนผักบุ้งก็ตัดออกไปพัดแล้วครับ ต้นหอมครับกำลังงามครับผม นี่ ท่านนั้นอีกสองแถวก็เป็นต้นขึ้นช่ายกัน ต้นขึ้นช่ายกับผักกาด กับผักกาดนะครับ เบิ่งโดยรวมเลยนะครับ งามครับผม สวยงามครับ ต้นกำลังอ้วนี่นะครับ จะเป็นบาง ส่วนนะครับนี่ เป็นรังเปล่านะครับ นี่ครับ ที่เพิ่นเก็บไปขายนะครับ หนึ่ง สองลังนะครับ มีลังที่สอง นี่ก็สองลังครับที่เก็บออกไปนะครับ
โอ้ยผักขายออกหลายไปหมด
อีกสองลังที่มันเก็บออกไปครับที่ว่างๆนะ
มือเจ๊ขายอีกเยอะได้มือน่ะ
ฮะ
ป้าน่ะมันสั่ง
ไป
ป้าบุญมีมันจะกลับมืออื่นมันบ่
อ๋อแม่บุญมี กับมืออื่นนี่แหละเพิ่นก็สิเอาอยู่แล้ววะ
เอาอยู่ชุดนึงอยู่ ระว่า
เดาอยู่ติ
ขายดีเลย
งามงามบ่จ้ะวะ
งามเลยแซ่บอยู่
นี่ครับบางส่วนนึงสิเก็บออกไปครับเป็นช่องนะครับก็สิปิดหูไว้นะครับบ่ให้อากาศเข้า
เฮ็ดเฮ็ดสลัด
ตรงเวียดนี่เด้สลัดโลกิน
มันกินแล้วยังว่าข่อยกินหกอันพุ่น
อ่ากินหลายกว่าหมู่นะ
หลายกูโมงมันเหลือเนาะ
ครับ
เลยก็บ่กินอันนั้น
บ่ได้ก็บ่กินดิ
ตอนสองอันสองอันมันเหลือเสียดายตัวเนาะน้ำตัวคนเสียดายของ
สัตว์เลยติ
เออ เสียของ
เสียของดิ
ไม่ได้กินจักเที่ยน่ะชาติ
บาโต
เอาอีหลีบ่เป็นคนบ่ใส่ มักอาหารแปลกๆหรือว่าเป็นอาหารแปลกๆด้วยสำหรับข่อย
อ่านแปลกๆ
ข่อยบ่เคยกินคำว่าแปลกนี่คือคนบ่เคย
ครับ ต้นขึ้นช่ายพี่น้องเอ้ยนี่แถวกลางนะครับ
กินอยู่ประจำมีแต่ตำหุ่งกับ
ต้นขึ้นช่ายนี่แถวกลางครับผม
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้งปลาหนึ่งปลาแล้วกินอยู่ประจำ เลยแปลกๆก็ซับพื้นที่ตัว เดี๋ยวพอกิน
อ๋อ ท่านกินแล้วเข้าห้องเลยนะครับ
กินได้สุอยาง
ท่านกินแล้วก็รีแลกซ์ครับผม
ครับครับครับ
ไม่ได้ไปใส่มันใส่นะครับออกจากเพจกะ มานี่แหละครับ อยู่ในกระสวนผักนี่แหละ ชีวิตนี้ก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นว่าอาทิตย์
เมื่อกี้ซื้อซื้อหอมบัวเนี่ยหอมนี่ซื้อหอม ผักบุ้งเอาไปเลยลืมไปลืมเบิ่ง
โอ้ผัดดีผัดเลยดิ ผัดเรียบร้อยแล้ว ผัดเรียบร้อยแล้วผักบุ้ง
ผัดเรียบร้อย เดี๋ยวไปซื้อหอมบัวน่ะหอม
ผักบุ้งผัดเรียบร้อยแล้ว
ผักกับลาบ
แต่ผู้บ่าวครับ
ลาบปลา
ผู้บ่าวมุมไผมุมมันอยู่
นั่งสัมมนากัน
นั่งสัมมนานั่งไงเขามันใหญ่
สัมมนาหารือกัน
ท่านเลขาก็ยังไม่ได้กลับนะครับยังไม่ได้กลับบ้านสักคน พี่ๆพนักงานก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้กลับพูดอย่างนี้เดี๋ยวเสียงหัวเราะแล้วครับ
อารมณ์แจ่มใส
แตกสวดสวดอยู่
อารมณ์แจ่มใสสดชื่น
แซ่บบ่กินข้าวมัน
แซ่บอยู่ข้าพุ่นเนาะ
ฮะ
แซ่บ
แซ่บ เสียงว่าแซ่บครับ
แซ่บอยู่ข้าพุ่นเนาะ
เก็บขายไปสี่ลังแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยขายให้คนป่วย ครับโอ้ยเบิ่งกับพี่น้องเอ้ย กำลังอัวครับโอ้ยผมเว้นนี่กินแซ่บนะครับ นี่ครับ นี่เบิ่งต้นห่างๆมันครับลังนี่เราอยู่สี่ต้นนะครับ เราอยู่สี่ต้น โอ้งามครับ มองไปนี่ทึบเลยนะครับมองไปจริงๆครับ ทึบเลยครับ งาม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 ครับ ส่วนนี้ก็เป็นรังเปล่านะครับ กำลังเพาะใหม่นะครับ เพาะเอาใหม่ แต่ละคนกะ มุมไผ่มุมมันล่ะครับ
โอ้ยเก่งทำไมวิดีโอ
มุมไข่มุมมันครับนะ
เก็บปวดเมื่อยเอง
เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับ บางท่านกะกลับบ้านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวซ้ำที่เห็นนี่แหละครับ ข้างนอกกะมื้อนก็สิกลับนะครับคุณแม่บุญมีนะครับ ก็จะกลับบ้านพรุ่งนี้นะครับ มื้อนี้กลับไปสอง กลับไปสองนะครับ กลับไปสองคน เหลือแต่ผู้บ่าวครับ บ่าวแข็งแข็งเลยครับนอนหนาเฮียน ข้างหลังผมก็สองนะครับเหลืออยู่สองคน ข้างนอกกะ หน้าห้องน้ำนะครับคือเก่ามือนกลับบ้านครับ แต่ก็มีมาเพิ่มนะครับ มีคนเขาคนออกเรื่อยๆนะครับ บ่มีพลาดครับเดี๋ยวมือนกะ น่าสิมีมานะครับบอสองกับสามแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องบอกใจเย็นๆนะครับ ถ้าเพิ่นได้รับเคสเข้ามานี่ครับ บ่ผิดหวังครับแต่มันเป็นเฮ็ดได้นะครับ เฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็สิขอปฏิเสธครับเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็รับไว้นะครับ นี่บางคนก็หายแล้วนะครับแต่ว่า ซ่อมมืออาการซื่อครับ อยู่ซ่อมมืออาการเจ้าของ ก็สิเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นการดีนะครับ ถ้าเป็นกันเป็นอยู่นี่ครับ เรียกว่าเดินทางไปแล้วเป็นนะครับ ก็ดีกลับมาอีกครับ ซ่อมมืออาการครับ อยู่เพื่อดูอาการตัวเองครับเป็นการดีครับผม แต่บางคนนี่เซ็นออกปั๊บผมกลับบ้านได้บ่ครับครับ กลับไปว่าสามมือน้ำมาอีกแล้ว เหตุผลเดียวครับไม่แม่นหยังดอกไปใส่เอว ความมักความมันความแพง อันนี้บ่ได้ทะลึ่งนะครับเป็นเรื่องจริงครับ ตามที่สอบถามแล้วก็ เค้นกันคักๆนะครับ มีเรื่องเดียวนี่แหละครับที่เดี่ยงกลับมานะครับ ความมันบ่ปานนี้ผู้ใดนี่แหละ ไปใส่หัวหน้า โอ้ไปห้องน้ำก่อน อ่าตอนนี้ก็
เป็นมาไม่น่า
อ่ะ มาสร้างบ้านเถอะ สิฝากกันแนวได้ บรรยากาศมาให้เบิ่งน้อยหนึงครับ มื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ปล่อยคลิปแล้วพี่น้อง เบิดเพจแล้วก็ล้มหัวลงพักสายตาฟังมาเพิ่นเว้ากันแล้วก็ ตื่นขึ้นมาแล้วก็กินข้าวครับ มานั่งโซเลกันแป๊บนึงก็ได้กินข้าวกินน้ำ สำหรับเมื่อกี้นะครับก็ได้เบิ่งไป ครับ ตามที่ได้บอกไปนะครับ ก็มีคนเข้าๆออกๆครับ ผู้เพิ่นหายแล้วเพิ่นก็เดินทางกลับบ้านนะครับ เพิ่นดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นก็ดีใจน้ำครับผู้ยังอยู่ก็สู้กันต่อไปนะครับ ก็ต้องไปน้อยอกน้อยใจ ก็ต้องไปเหลือใจเพิ่นครับมื้ออื่น ยังมีครับ มื้ออื่นก็สิกลับบ้านอีกหนึ่งสองคนนะครับ สองคนครับผม อยู่จังหวัดสุรินทร์เหมือนกันเลย
โอ้ โอ้เสียเปรียบไปแล้ว
กลับนะครับ สองคน ก็ที่มี คนใหม่แล้วครับ เข้ามาแทนครับ มีคนใหม่เข้ามาแทนนะครับแต่ไม่รู้ว่า สิมาสองหรือสามเนี่ยครับเมื่อกี้ แววๆมานะครับ แววๆมานะครับว่าที่เขามา กะ เป็นทักคำมาในเพจนะครับว่าจะเดินทางพรุ่งนี้ ผมก็อยู่กับเพจเบิดมือเบิดเว้นนะครับ ก็ได้ พักช่วงหนึ่งครับ ปวดหลังก็เลยพัก เปิดทุกมือนะครับตอนนี้เสาร์อาทิตย์ก็บ่หยุดครับ เปิดทุกวัน เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดแต่ก่อนก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็ลุยเหมือนเดิม บ่ได้หยุดครับพี่น้องทักมาได้ตลอดครับ หรือว่าสิโทรสายด่วนเข้ามาก็ได้ครับ ตั้งแต่สองโมงเช้าถึง สี่ทุ่มครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง ตอนนี้ก็ ยอดผู้ติดตามนะครับ ช่วง กันค่ำนะครับหลังจากที่ กินข้าวแล้วนะครับ ผมกะเข้าสตูดิโอหลังบ้านเบิ่งนะครับ กะยอดผู้ติดตามกะ เป็นไปตามเป้าครับผมก็หวังว่า ภายในสิ้นเดือนที่แล้วนะครับผมตั้งตั้งเป้าไว้ สิ้นเดือนที่แล้วผม กะว่าเฮ็ดมันได้หมื่นหนึ่งนะครับ ก็หวังผู้ติดตามมันถึงหมื่นก็ตะเลิดมาสี่ห้าหมื่นก็ ก็ถือว่า โอเคครับ ก็ผู้ติดตามตอนนี้ก็บ่หลายแล้วครับผม หนึ่งหมื่นคนครับก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ ติดตามนะครับ ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มัน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับ แต่ส่วนที่ฮอดหมื่นคนนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆนะครับหมื่นคนนี่ก็ สำหรับผมผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับ บางคนอาจสิว่าโอ๊ยแค่หมื่นคน ก็บ่ว่ากันครับก็ลองเฮ็ดเบิ่งว่า ก็จะได้ผู้ติดตามนี่ครับเป็นเรื่องยากหรือเรื่องง่ายนะครับ
ไม่สบายเท่าไหร่หรอก
แต่สำหรับผมผมว่า
ต้องอยู่
มันก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับ
มีเรื่องที่สบาย
สำหรับคนคนหนึ่งที่ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงนะก็เฮ็ดคลิปบ่ค่อยละเอียดนะครับ
ไม่หายจะกลับได้ไง
มีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่พ่อแม่พี่น้องยังติดตามมาจนได้หมื่นหนึ่งนะครับ
หมอรับประ
หมื่นคนนี่ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ถือว่า
ก็
ก้าวไปดีอีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับ การเป็น ยูทูบเบอร์นะครับ ถึงคลิปบางคลิปอาจจะบ่มีสาระ หรือว่าคลิปบางคลิปอาจจะโดนลบนะครับผู้ติดตามเข้ามาใหม่อาจจะว่าคลิปคือเรือหน่อยนะครับเพราะว่า ผมโดนสั่งนะครับสั่งลบกลางอากาศ
เส้นให้เส้นมัน
บ่แม่นทาง YouTube นะครับแต่ว่า มันมีปัญหาหลายอย่างครับ มันจำเป็นแต่ก็ต้องลบแต่ก่อนคลิปมันเป็นพันๆคลิปครับ ก็ต้องลบทิ้งครับเพื่อ
มันอยู่ตรงก้นของข้อ
เพื่อว่า บ่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นตามมาครับ
สะโพก
เพราะแต่ก่อนคลิปอาจจะหนักกว่านี้นะครับผู้ที่ติดตามมา แต่แรกๆอาจจะเห็นผมลงคลิปว่าเป็นแบบใดครับ
ก็
อาจจะเจาะลึกเข้าถึงนะครับ
โปรตีน
แต่ว่าหลังๆมานี่ก็เฮ็ดคลิปแบบผิวเผินนะครับ
เขี่ยลายเส้น
แบบบางๆนะครับ เห็นหมู่มากนี่ครับ อาจจะเป็นภาพรวมหรือว่าบรรยากาศต่างๆครับ
หัวแม่มือกับนิ้วนิ้วโปรตีน
บรรยากาศต่างๆภายในร้านนะครับ อาจจะบ่ได้เจาะลึกคือแต่ก่อนแต่ก็บ่แน่นะครับ
ตัวเล็กๆแต่แรงมาก
เวลาเปลี่ยนอะไรก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพิ่นก็บอกว่าใจเย็นๆนะครับ ลูกพี่ใหญ่ก็บอกใจเย็นๆใจเย็นๆไว้ก่อนนะ
เพราะว่า
ผมก็บ่ท้อครับ
ไอ้ นี่พ่อเลื่อนเพราะว่าไอ้นี่แน่นอนเพราะว่า
เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ มันบ่แน่บ่นอนคือเพิ่นว่านะครับสักมื้อหนึ่ง
จะดึงเส้นหรือต่อเส้นลงไป
เอออาจสิได้เจาะลึกคือเก่านะครับ
ตรงสะบัก
อาจสิได้เจาะลึกคือเก่า
สะบัก
อาจสิเห็นคลิปแบบ
พ่อรู้
เคยได้เห็นนะครับ อันใดที่บ่เคยได้เห็นก็อาจสิได้เห็นครับ อ่า อันใดบ่เคยได้เห็นก็อาจสิเห็นครับ ใจเย็นๆเพิ่นว่าเพิ่นบอกใจเย็นๆบ่ว่ากันครับ
นี่ เออก็สู้ๆ
แต่ว่า บางเทื่อมันก็ คิดไปคิดมามันก็เมื่อยนะครับเฮ็ดคลิปแล้วลงแล้วก็ได้ลบ เฮ็ดแล้วลงแล้วก็ได้ลบจังซี่ครับ เมื่อยคือกันครับบางเทื่อก็ คิดไปคิดมาเฮ็ดไปหยังวะ เฮ็ดแล้วก็ลบเฮ็ดก็ลบ
นี่
เชื่อบ่ว่าบางเทื่อผมท้อถึง
ดึงเส้นมันหายยาก
คิดว่าสิเซาเฮ็ดนะครับ
ถ้ามันน้ำร้อนลวกแล้วน้ำร้อนลวกมันยังเป็นแผลมันยังหายได้
ประกาศขายช่องถิ้มมั้ง แต่ก็ คิดไปอีกอย่างหนึ่งก็ได้มาบ้านนี้แล้ว ก็เลยสู้ต่อไปนะครับ
เส้น
กลับมาเบิ่งมื้อนี้ก็ เข้าหลังบ้านเห็นหมื่นหนึ่งคน
เออมันก็หายตึงก็ยังนอน
หนึ่งหมื่นคนนะครับ
เมื่อก่อนพ่อนอนอย่างนี้แป๊บแป๊บตรงขาเลยเรานอนอย่างนี้
ก็ ยอดชั่วโมงก็ เพิ่มขึ้นนะครับ
ตรงขาเหมือนกับไฟช็อต
สาเหตุที่ต่ำยอดชั่วโมงต่ำลงก็เพราะว่า
ไฟไม่ช็อตแล้ว
โดนสั่งลบ
เวลานอนไฟมัน
ผมบอกตามตรงนะครับ
ตรงขาเนี่ย
การที่ผมเฮ็ดมาเนี่ย
ไม่เคย
ผมบ่ทันมีรายได้นะครับ เกือบแล้วนะครับเกือบมีแล้ว
แต่มันหนาวตอน
ถ้าบ่ลบคลิปถิ่มนะครับ
คืน อากาศมันหนาวเย็น
สิ้นปีเนี่ยผมมีเงินเดือนนะครับจาก YouTube แต่ว่า มันก็ต้องมีเหตุจำเป็นที่ต้องลบครับ มันก็ต้องเริ่มใหม่ทีนี้ เริ่มต้นเริ่มต้นใหม่ครับ
เส้นมันต้องแข็งตึงตลอด
ครับเริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ครับ ถามว่ายากบ่เป็นเรื่องที่ยากนะครับ
ก็ เขาก็
การที่เฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งให้คนเบิ่งเนี่ย
ให้เลือดมันเดินกดง่ามขาพ่อเนี่ย
แต่ยอดวิวเป็นสี่ห้าร้อยเนี่ยก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับ
ปล่อยเลือดให้เลือดมันเลี้ยงขา
แต่ละคลิปนะครับ บางคลิปก็ได้เป็นพันสองพันสามพันยอดวิวครับ
เขาบอก พ่อมาดูเออ
บางคลิปนี่สิบสิบ
มันชา
คนเข้าเบิ่งสิบ
ที่พ่อเอาค้อนตอก
สิบเทื่อจังซี้
มันเลย เขาเดินแบบเดินก้าวเข้า
เป็นเรื่องที่ยากครับ การเฮ็ดคลิปให้คนเบิ่ง
พ่อเดินเข้ามา
แล้วสิเฮ็ดให้เขากลับมาเบิ่งซ้ำอีก
พ่อยังเดินไม่ทันเขาเลย
เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับ บางคนถึงกับถอดใจนะครับ ถอดกลางอากาศ
เลย แต่ว่าทำให้แล้ว
บางคนที่คอมเมนต์ผมเข้ามานี่ครับบอกว่าสู้ๆสู้ๆนะผมก็เข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นคือกันครับ
ให้เพื่อนแล้วเลี้ยง กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็มา
เห็นมาเจ็ดแปดปีแล้วค้างจะรอไว้ครับคนติดตามก็ สิบกว่าคนนึงเนี่ยครับ แต่ว่าเปิดช่องมาได้เป็นสิบปีแล้วก็มี
ว่า
คือถอดใจครับ
อะไร
ถอดใจ
ว่าไง
ตามที่ผมบอกแล้วครับ ต้องหนักแน่นอีหลีครับ และต้องขยัน ต้องขยันลงคลิปครับ ยอดวิวสร้างมันครับ
เออ
YouTube มันสิประเมินของมันเองนะครับ อาจจะมีคลิปลงครับ มันอาจจะซ่านะครับ ผมเองผมก็บอก ตัวเจ้าของไว้ตลอดสร้างมัน
จ่ายค่าบ้าน
ลบได้ก็เฮ็ดไม่ได้ครับ ถึงแต่ปวกครับมันตัวน้อยก็แต่เฮามันยังเห็นเฮือนอยู่ได้ครับ
วันละครั้ง เขาก็ให้พัก
มันก็ก่อไม่ได้ครับ
ก็ให้นอนออกกำลังกายออกกายภาพบำบัดท่านู่นท่านี่
นี่เห็นผู้ติดตามผมมาหมื่น
เขาก็ให้นอนพ่อเขาก็นอน
อ่า ต่อไปก็อาจจะเป็นแสนก็ได้ครับอนาคตภายภาคหน้าบ่รู้นะครับ
เช้ามาเขาก็วัดความดันเขาก็ให้เข้าเครื่อง
เอ่อ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ครับ อีกบ่กี่เดือนข้างหน้าผมอาจจะมีรายได้ก็ได้ครับ ผมเจาะลึกหรือว่า
ดูหน่อยนึงดูไม่เยอะ
เออทางเบื้องบนสั่งมาสามารถเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ได้ จะไม่นานเกินรอนะ
ก็มีก็ซื้อให้
อาจจะมีคลิปเด็ดๆคือแต่ก่อนครับ แต่ก่อนคือ พี่น้องได้เห็นคือแต่ก่อนนี่ครับแบบเข้าถึงนะครับ
ไม่ออกไปแล้วเขาก็ให้ขี่มอเตอร์ไซค์
เหลือแต่ ในห้องนวดเท่านั้นนะครับ ที่ผ่านมานะครับที่ผมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง
เดินแค่แล้วมันเดินยังมีสวนมีป่าอะไรด้วยเป็นป่า
ก็ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามเป็นกำลังแรงใจให้
เดี๋ยวนายกเปิดให้ดูเดี๋ยวเขาถ่ายรูป
เข้ามากด ติดตามนะครับ ขอบคุณเด้อครับพี่น้อง
ใครเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมานี่ได้เลยนะเขาบอกรับประกัน
มีพี่น้องผมก็ไปต่อบ่เป็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้า
ไม่นอนมันจะเป็นเตียงใครเตียงมันเตียงพ่อก็เตียงคู่
สวัสดีครับผม
เตียงไม่ไผ่ เตียงมันกับเหมือนอยู่บ้าน